สุโข ปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ วันที่ 4 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ รายการย่องเข้พเนจร ได้มา ที่ เยาวราช นะครับผม เยาวราชซึ่งเราจะ เป็น สถานที่ก้องฟ้าเมืองไทยถึงต่างแดนนั่นก็หมายถึงว่า ชาวต่างชาตินั้นมักจะ รู้จักในนามของ Chinatown นั่นเองนะครับผม จากเยาวราชเดี๋ยวก็จะ ไป พาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านได้ไป กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลณ วัดไตรมิตรนั่นเองนะครับผมจะได้ไปกราบหลวงพ่อ ทองคำ วัดไตรมิตรอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของบ้านเรานั่นเองนะครับผม ก็พอดีมา หยุดอยู่ที่เยาวราช Chinatown แห่งนี้ก่อนนะครับผมเพราะสมัยโบราณนั้นตามศาสตร์ของพี่น้องชาวจีนเชื่อกันว่า เยาวราชนี้ ก็คือ หัวมังกรนั่นเอง มีความการค้าการขายเจริญรุ่งเรือง ประเทืองไทยแล้วก็ก้องฟ้าเมืองไทยไปถึงต่างแดน Chinatown ส่วนท้องมังกร ความเชื่อในศาสตร์ของพี่น้อง ชาวจีนเชื่อว่าอยู่ที่เมืองแปดริ้วนั่นเองนะครับผมหางมังกรอยู่ที่เมืองเพชรเมืองพลอยเมืองจันทบุรีนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวสักครู่จะได้ไปกราบสักการะบูชาหลวงพ่อ ทองคำที่วัดไตรมิตรพร้อมๆกันนะครับผม เดินชมบรรยากาศ เยาวราชซึ่งสมัยแต่ก่อนๆนั้นแอดมินก็ มักจะมา บริเวณแถวนี้ยามว่างอยู่เสมอแต่ว่าหลายสิบปีไม่ค่อยได้ผ่านมาเวิร์กนี้ตั้งแต่ไปอยู่ทางด้านชานเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผม ว่าจะเดินหา คือช่วงนี้ทองกำลังแพงกำลังขึ้นราคา ก็จะดูซิว่าซื้อทองสักปี๊บสองปี๊บ เอาไปแจกเด็กๆรับประทานนั่นเองนะครับผมโดยเฉพาะทองที่สวมใส่นิ้วมือได้กรอบอร่อยนะครับผม ในห่วงช่วงเวลานี้นะครับผมยังไม่ 10 นาฬิกา ยังไม่ 10 โมง ก็ เดินตามหา ร้านขายทอง สักปิ๊บสองปิ๊บ ปรากฏว่า ถามแม่ค้าแม่ขายที่อยู่ใกล้ๆนี้ท่านส่ายหัวดิกๆไอ้จ้ะ ไม่มีอะ ทองเป็นปิ๊บๆนะ ไม่มีมีแต่ทอง ที่แพงๆทองปิ๊บๆนี่ต้องไปซื้อไกลๆซื้อนอกๆเอา <laughs> อีไล่ ไปหาซื้อไกลๆนะครับผม งั้นเดี๋ยวจะได้ หาทองปิ๊บกันในโอกาสต่อไปนั่นเองนะครับผม อากาศยังไม่ร้อนนะครับผม ยังไม่ 10 โมง ก็จะเห็นว่ามี นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ หลายหลายประเทศกำลังหลั่งไหลกันมาที่ China Town แห่งนี้นะครับผมเพราะว่า ของกินอาหารอร่อยอร่อยเรียกว่าดังไปทั่วโลกด้วยนั่นเองนะครับผม จากจุดนี้นะครับผมของ China Town เราจะเห็นองค์ พระมหาเจดีย์วัดไตรมิตรอยู่ เบื้องหน้าสีทองสุขอารามสุขปรังนั่นแหละครับผม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่โบราณโบราณนั่นเอง จุดสำคัญของ China Town นั่นก็คือเป็นแหล่งรวมทองคำ ชั้นดีของประเทศ และเป็นแหล่งรวมอาหารอร่อยอร่อยระดับโลกนั่นเองนะครับผม ขณะนี้มาถึง หน้าวัดสัมพันธวงศ์วรวิหารนะครับผมหรือว่าชื่อดั้งเดิมคือวัดเกาะ เขาเรียกว่าสี่แยกเฉลิมบุรีนั่นเองแล้วก็มีป้ายชื่อถนน เยาวราช China Town อันโด่งดังไปทั่วโลกนั่นเองนะครับผม นักท่องเที่ยว เริ่มทยอยกันมานะครับผม ยัง China Town แห่งนี้นั่นเอง อยู่ดีมีแฮงก็ขอเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน มา เที่ยวชมของดีของอร่อย ใจกลางเมืองหลวงของกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือ ถนน เยาวราชนั่นเองนะครับผม จะได้ไปหาซื้อทอง จะได้มาหาซื้อ อาหารอร่อยอร่อยที่มีชื่อเสียงดังไป ทั่วโลกนั่นเองนะครับผม สำหรับใน ช่วงนี้ ก็ต้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยรวยแบบไม่มีเหตุผลโดยทั่วหน้ากันเทิน
เขาเตรียมไว้ให้แล้วเหรอ